ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนมันหุมนะครับ วันนี้ก็มาปักเบ็ดเหมือนเดิมครับ หมายสวยๆเลย บ่อใหญ่ บ่อใหญ่ครับ กว้างเลยเนี่ย ปลาออกดีขนาดนั้น ปลาขึ้นหัวดีมากครับ วุ่นวายวุ่นวายเลย เนี่ย แล้วก็มีคลอง คลองเล็กคลองน้อย เนี่ย หมายสวยครับอันนี้ มันจะขึ้นมาตามคลองแหละ แล้วก็จะกินง่ายนะครับ เพราะมันแคบ แต่ข้างในนู้นนี่น่าจะยากอยู่อะ ในบ่อน่าจะยากอยู่ น่าจะกินช้าครับในบ่อนี่ ผมก็เปลี่ยนเหยื่อมาสี่ห้าหลังครับ มันบ่ติดนะครับ น่าจะตัวน้อยกินก่อนแหละเนี่ย ตามร่องน้ำเนี่ย ดูอันนี้ครับ อันนี้ก็โดนกินแล้วนะ ห้อยอยู่นะ เขียดข้างบนนะ เหลือครึ่งตัว ตอนนี้ก็เป็นรอบเดินกลับเนาะ นี่ แล้วก็ผมลาม <laughs> ไปใส่นู่นอีกบ่อหนึ่ง มีบ่อนู่นอีกบ่อหนึ่งครับ ปกติมันน้ำมันจะเยอะนะครับ เดินลัดไปบ่ได้ แต่ตอนนี้น้ำมันแห้งลงครับ ข้ามไปได้ ก็เลยใส่อีกบ่อหนึ่งเลย ไปสักประมาณหกเจ็ดคันนี่แหละบ่อนะ มันปักยากนะครับ เป็นตะฝั่งอย่างเงี้ยแหละ เนี่ย ฝั่งเงี้ยแล้วมันแข็งครับ ปักไม่เข้าครับ เป็นหิน ปักได้แค่หกเจ็ดหลังอะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะเป็นยังไงครับ เที่ยวก่อนๆนี่ใส่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้น ไซส์ใหญ่ๆก็ได้ตรงนู้นนะ ตรงนั้นเลยเนี่ยนะ ไซส์ใหญ่ได้ตรงนู้น แต่วันนี้มาย้ายมาใส่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ยังบ่เคยใส่นะครับนี่ นะ ออกกันมาดู นู่น วุ่นวายวุ่นวายเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ คืนนี้จะเป็นยังไงครับ จะแห้วหรือจะหมาน ติดตัวหนึ่ง สวิงก็ไม่ได้เอามาครับ อยู่ที่รถนู่น เพราะว่าผมนี่ผมมาคนเดียวนะครับ ชายเดียว จะตั้งกล้องถ่ายได้ก่อนนี้ครับ เดี๋ยวลองหามุม วางไว้แถวหญ้าครับ สักครู่ ไหนในมุมเลยครับ เดี๋ยวเอาขึ้นมาให้ดูอะ โอ้ เข้าดีครับ ติดดี ไม่หลุด นี่ แต้มแรกมาแล้วครับ นี่ยังไม่ทันมืดเลย นี่ ยังไม่ทันมืดเลยครับ มาเลยครับ แต้มแรกประมาณขีดกว่าๆ เดี๋ยวเกาะเหยื่อไว้ใหม่ครับ เหลืออีกหลายคันนะครับนี่ อ้อมไปนู่นแหละ อ้อมไปนู่น จนถึงเนี่ยต้นน้อยใหญ่ๆ วะ มีลุ้นครับ เดี๋ยวได้เพิ่ม เผื่อจะได้เพิ่มครับคืนนี้ ตีนะครับ แต่ไม่ติดนะ เกี่ยวกับหญ้านะ คันนู้นก็ตีครับ เหยื่อหาย แต่ก็ไม่ติด โอ้ย อะไรครับเนี่ย ดู ดู ดูมันออกดู ตีเหยื่อหายไป โอ้โห สี่ห้าคันรวดเลยครับเนี่ย มาเนี่ย แต่ไม่ติดสักคันเลยครับ อ่ะ ปล่อยตั๋วน้อยซัดไปก่อน ตั๋วใหญ่กิ๋นดึกๆ แล้วกั๋น เอาตั๋วน้อยหื้อมันอิ่มไปก่อนครับ <laughs> เกาะเหยื่อเปลี่ยนไว้ เดี๋ยวตั๋วน้อยมันอิ่มแล้วตั๋วใหญ่ก็มากิ๋นต่อครับ อ่ะ เนี่ยคันสุดท้ายละ ออกแล้วป๋านะ เดี๋ยวเกาะเหยื่อก่อนครับ เดี๋ยวกลับไปกิ๋นข้าวตรงตี้ทำงานก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาย่ามรอบกลางคืนแล้ว รอบกลางคืนแล้วแหละ รอบแรก มาได้เป๋น 10 กว่าคันแล้วครับ ยังไม่เจอสักตัวเลย ตีเหยื่อหายหมดอะ เหยื่อยังมี นี่ รอบเดินกลับได้คันนี้ครับ นี่ นี่เลย เออ คันหน้านู่น ไม่ใช่คันนี้ คันข้างหน้านู่น รอบเดินกลับอะ เหยื่อหายไปก็หลายตั๋วแล้ว ป๋าน้อยน่าจะเยอะครับเนี่ย ดูจากสภาพแล้ว โอ้ ทำงานดีนะ เหยื่อ นี่ ดีดๆ เลย นี่ หมายจอมปลวกอะเนาะ นี่มันล้มไปได้รอบนึงนะครับนี่ นี่ขึ้นมาใหม่ สูงเลย อ่ะ เมตรกว่าแหละ นี่ รอบเดินกลับนี่โดนหลังนี้เลยครับ โดนคันนี้เลย ที่จะมีลุ้นก็คือนู่น ในร่องเหมืองนะครับ ร่องเหมืองน้อยเนาะ ที่มันจะติดดีนะ กิ๋นง่าย ติดเร็ว เพราะว่ามันแคบนะฮะ อ้าว มีนู่นหนึ่งคัน อ๋อ นี่ข้างในนี่ นึกว่าเบ็ดหาย เหยื่อยังอยู่ เหยื่อก็ยังอยู่ โอ้ คันนี้ตีครับ ตีแต่ไม่ติดนู่น สายพันเลย เนาะ โอ้ เนี่ย สายพันนู่น พันคันเลย นี่แหละ มีลุ้นในร่องเหมืองนี่แหละ โอเคครับ เดี๋ยวเจอตั๋วแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูอะ กินป่าที่ข้างหน้านะครับ แต่ไม่รู้ว่าคันใดกิน นี่ เดี๋ยวข้างหน้านี่แหละ นี่หรือเปล่า นี่ คันเปียน้ำ มันไงปลาครับ ซูม ซูม สวิง สวิง นี่ครับ ในน้ำเหมือง ทำงานเลย ใสงามๆ เนี่ย โอ้ย ขึ้นมาแล้ว งามๆ ครับ เนี่ย ครับ กินดีจริงๆ นะครับ ในน้ำเหมืองนี่ มันแคบนะครับ เนี่ย โอ้โห ไปแล้ว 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 <laughs> อ่ะ ใส่ก่อน เดี๋ยวโดดลงหลุม นี่ เรียบร้อยครับ แต้มแรกมาละ อ้าว โอ้ย ลืมกระสอบเขียดเลยนี่ เนี่ย ไซส์ประมาณ 2 ถึง 3 ขีดแล้วนี่ งาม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  นี่ครับ ปากทางร่องเหมืองไง หลังแรกใส่ตรงนั้นนะ นี่ อันนี้คือหลังที่สองครับ เล่นเลย ไปครับ ได้ลุ้นกันต่อ จะได้อีกหรือเปล่า โดนถอนคันครับ โอ้ย เนี่ย ผมปักไว้ตรงนี้ เนี่ย ข้างล่างเนี่ย ดินแตกลงไปข้างล่างครับ เห็นหรือเปล่านี่ นะ ดินแตกๆ ไปก้อนๆ น้อยๆ มาข้างล่าง โอ้ โดนถอนคันเฉยเลยครับ โอ้โห หลังคันสุดท้ายด้วยนี่ โอ้ย อย่างเซ็งเลยอ่ะ ถ้าแบบปลาถอนก็คนถอนแล้วครับ แบบนี้ ผมปักแน่นอยู่นะฮะ ผมปักยังแน่นเลย เนี่ย คันอื่นก็ยังอยู่เลยนะ เชื่ออะไรก็อยู่ฮะ นะ แต่คันนี้โดนถอน โอ้ย อย่างเซ็งเลยครับ ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาเลย คันสุดท้ายด้วย เซ็งครับ เซ็งแบบนี้ ไม่ได้เห็นหน้าอีกแล้ว น่าจะไซส์ใหญ่อยู่ครับ ถ้าถอนคันได้ผมก็ปักแน่นพอสมควรนะครับ น่าจะไซส์โลขึ้นนู่นแหละ รอบแรกแค่ตัวเดียวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปกลับไปพักที่รถสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวมาดูรอบสองครับ กลับมาครับ คันจมน้ำไปเลยครับ โอ้ย ไม่รู้ตัวจะอยู่หรือเปล่า แต่ว่าคันนี้จมน้ำไปเลยนะ โอ้ย อยู่ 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 ขึ้นมาแล้วครับ โอ้ ทำไมมันดึงแปลกๆ ปลาบู่อะ ปลาบู่ ขึ้นมาเรียบร้อยละ เป็นปลาบู่ โอ้ ตัวเท่าปลาสัง แต่ว่าดึงคันจมเลย นึกว่าไซส์ใหญ่นะ นี่ เนื้ออร่อยกว่าปลาริมนี่ฮะ เนื้ออร่อยกว่าปลาช่อนอะ ปลาบู่เนี่ย เดินกลับมาโดนนะ นี่ ปลากด ปลากด โอ้ หลุดพอดี โอ้ เกือบบ่ได้แล้ว โอ้ หลุดพอดีแล้ว เกือบไม่ได้ตัวละ โอ้ย หลุดพอดีเลยเจ๊ ตักขึ้นมาหลุด มันติดบ่ลึกนะครับ ขอผมก็ใหญ่ด้วย ตะขอใหญ่ด้วย นี่ โอ้ย ไซส์ปิ๊กลำ บ่อนี้บ่เคยพลาดนะครับ ปลากดมาทีไรได้ตลอด มาทีไรนี่มีปลากดติดไม้ติดมือปิ๊กบ้านตลอดครับ แต่มันไซส์บ่ใหญ่ ไซส์ประมาณนี้แหละ บ่ฮู้ว่าตัวใหญ่ไปไหนหมดนะ เรียบร้อย สามแต้ม รอบแรก เดินไปแล้วก็เดินกลับครับ นั่นมีอยู่สามตัว ไอ้ที่เหยื่อผมหายนี่น่าจะเป็นปลากดนะครับ ปลากดตัวน้อยเนี่ย ไอ้ฝั่งบ่อใหญ่นะฮะ ให้เป็นปลากดได้แหละ ปลากดตัวน้อยครับ ซัดเหยื่อผมสะล่อนเลย หายไปเยอะเลยนี่ มันบ่ติดนะฮะ ตะขอผมก็เบอร์ใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวรอนั่งพักสักแป๊บนะครับ ไปดูรอบสอง ถ้ารอบสามได้ตั๋วก็อาจจะ รอบสองได้ตั๋วอาจจะมีรอบสามครับ ถ้ารอบสองนี่บ่ได้ตั๋วก็คือ กลับ <laughs> กลับที่พักครับ รอแป๊บ พักสักแป๊บนึงก่อน คันจมอีกแล้วครับ คันเดิมเลย นู่น อ๋อ ตัว โอ้ย ไม่อยู่หรือเปล่าเนี่ย ทำไมนิ่งเลย โอ้ ไม่อยู่ครับ โอ้ คันเดิมเลยครับ คันที่ได้ตั๋วเมื่อตอนที่มายามอะครับ โอ้ เสียดายจริง กดสักคันจมเลยอะ มันจะไซส์พอๆ กันนั่นแหละครับ เดี๋ยวอีกรอบต้องมีแก้มือครับแบบนี้ น่าจะใส่แถวๆ ในร่องเหมืองอย่างเดียวครับ เกาะเหยื่อไว้เหมือนเดิมครับ สรุปคืนนี้นะครับ สามแต้ม สามแต้ม สามชนิดเลยครับ รอบสอง รอบสามก็ไปย่ามมาแล้วครับ อย่างที่เห็นนั่นแหละ มีตั๋วดึงนะครับ แต่ไม่อยู่ โอ้ย เป็นไปได้ไงก็บ่รู้ครับ ดึงจมมิดเลย แต่อยู่ไม่ได้อะ เสียดายมาก แล้วก็ถอนคันไปคันหนึ่ง เดี๋ยวลุ้นพรุ่งนี้เช้าอีกทีนะครับ หวังว่าจะเจอไซส์โล ไซส์บึ้มบึ้ม ไปครับ กลับที่พักก่อน นี่ก็เช้าแล้วครับ มาลุ้นครับ ว่าจะได้หรือเปล่าครับเช้านี้ ปลาออกดีมากเลย เดี๋ยวเช้านี้ นี่กะตีครับเนี่ย แต่ไปอยู่นู่น ดึงสายไปนู่นฮะ ตรงไหนนู้นก็มีคนปักนะ นั่น มีคนปักเหมือนกันนะฮะ ปักคนละบ่อ มาลุ้นกันครับ ว่าได้หรือเปล่าครับเช้านี้ มีดึงนะครับ แต่มันไม่ติดนะครับนี่ โอ้ พันหญ้าเนาะ มีอาการครับ นวบ นวบแล้ว ฮะ ไม่รู้ว่าปลาอย่างนี้ นวบแล้ว ไซส์น้อยไซส์ใหญ่ไม่รู้นี่ มา เรียบร้อย โอ้ย ไซส์งามครับ นี่ ไซส์งามๆ ครับ ตรงนี้ตีกินเหยื่อผมไปสองสามรอบแล้วครับคันนี้ นี่ โอ้ สวยสวย ไซส์งามๆ มาแล้วครับ นี่ โอ้ ติดดีครับตัวนี้ เข้าแก้ม เข้าแก้มเลย เหมือนจะเหี่ยวเสียแล้วครับ คือมาตลอดทางนี่คือเงียบกริบเลยครับ โอ้ย คือว่าแต่ทางคือเงียบกริบเลย เหยื่อหายแทบทุกหลังนะครับ เหยื่อหายแทบทุกหลังอะ แต่ไม่ได้ตัว โอ้ ปลาบ่อนี่มีแต่ไซส์งามๆ นะครับ โอ้ฮะ เบ็ดนะเป็น 10 กว่าหลังละ ยังไม่ได้ตัว คราวก่อนพ่อผมมาใส่กับคนที่ทำงานครับนี่ ผมไม่ได้มาถ่ายครับตอนนั้นนะ ได้ไปแปดเก้าตัวครับ แต่ต้องใส่ฝั่งนู้นนะ ใส่ฝั่งนู้นครับ ซ้ำรอบสองฝั่งนู้น แต่ฝั่งนี้บ่เคยได้ใส่ คันน่าจะเหมือนมีอากาศหรือเปล่าครับ เห็นแวบๆ ใช่กันเนี่ย นั่น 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 ใช่ครับ อุ้ย <coughs> เดี๋ยวก่อน เอาปลาก่อน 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 นู่นนะ นู่น อ้าว โอ้ย เห็นนวบๆ โอ้ย เห็นต้นไม้ <laughs> ดินๆ งูครับ เอ้ย อะไรครับเนี่ย สารีบถือสวิงมาเลยอย่างรวดเร็ว เนี่ย คันเนี่ย เมื่อคืนได้ไปตัวหนึ่ง แล้วก็รอบสอง รอบสามฮะ ตี๋ไปอีกรอบหนึ่ง ดึงจมพิ้วเลย ไม่อยู่ คันเดียวตี๋สองรอบครับ แต่ไม่ได้ตัว เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ เดี๋ยวเจอตัวค่อยถ่ายที จมลงไปข้างล่างนู่น ไปพันอะไรไม่รู้ข้างล่างครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านั่นนะ เออ สายย่อนๆ โอ้ ขาดไปเลยครับ โอ้ย น้ำตื้นๆ นะ อะไรมากินเนี่ย มันโล่งๆ นะครับนี่ ยังขาดได้อยู่เนี่ย เออ โอ้ย หมายนี้สุดยอดจริงๆ อะ มีทั้งถอนคัน <laughs> มีทั้งขาด โอ้ย ไซส์ใหญ่ๆ ไม่ได้มาเลย ยังไงครับ เหลืออีกประมาณสัก 10 กว่าคันนี่แหละ ประมาณ 10 คันครับ ไม่รู้นะ ข้างหน้าเนอะ ไม่ได้ตั๋วป่ะ ดึงนะ แต่ไม่อยู่อะ ไม่ติดเนี่ย คันเบ็ดนิ่งๆ เห็นสายอยู่นะ ไปพันกับหญ้านะ โอ้ย ได้ตัวเดียวหรือเปล่าครับ เช้านี้ มองไปทางนี้ก็เงียบกริบหมดเลย ไอ้บ่อนะครับที่มันถอนคันผมเมื่อคืน ถอนครับตรงนู้น อย่างเซ็งเลย โอเคครับ เดี๋ยวขอเก็บเบ็ดก่อน เดี๋ยวไปสรุปผลงานที่ทำงานครับ เช้านี้ได้นี่มาตัวหนึ่ง เมื่อคืนได้มาหนึ่ง สอง สามตัวครับ แล้วก็รอบหัวค่ำ รอบเดินกลับได้ตัวหนึ่ง อีกสองตัวเป็นปลากดกับปลาบู่ครับ มันตายครับ นี่ เอาปิ้งไปเรียบร้อยละ เนี่ย ไซส์งามๆ เสียดายมากครับ ขาดไปหลังหนึ่ง ถอนไปหลังหนึ่ง ถ้าไซส์ยักษ์ๆ ทั้งนั้นนะมันนะ พอได้กินตัวนี้กันได้ครึ่งโลได้ครับ ติดโล่งๆ เลยตัวนี้ ไอ้ที่มันขาดไปกับติดโล่งๆ ครับ ขาดได้ไงก็ไม่รู้อะ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดซับสไครบ์ช่องคนมันหุมครับ เดี๋ยววันนี้จะมีไปทอดแหต่อครับ เช้านี้ <laughs> มาดูครับว่าคลิปทอดแหจะได้ตั๋วหรือเปล่า ถ้าได้ตั๋วจะลงครับ ถ้าบ่ได้ตั๋วก็บ่ลงแล้วครับ แต่นี่ก็พอได้ประมาณ 2 โลได้อยู่ครับนี่ 2 โลครึ่งแล้วแหละ ห้าตัว ห้าตัวเนี่ยครับ